มันมีอยู่แล้วคนต้องการแต่ว่าเราอาจจะประชาสัมพันธ์น้อยหรือเราไม่ได้ให้การสร้างความรับรู้นะครับอยากจะฝากให้มันเข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับ เรื่องของ ยกตัวอย่างนะครับผมเคยได้มีข้อมูลว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยปกติเนี่ยเป็นวันที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับเพราะจะเฉลิมเฉลิมฉลองกันมากพอๆกับสงกรานต์นะสงกรานต์ในวันที่สิบสามเนี่ย แต่ตอนหลังเนี่ยมาสิบปีย้อนหลังเนี่ยลดลงนะฮะอันนี้ช่วยแต่ตอนหลังเราไม่ค่อยได้พูดถึงแล้ว ถ้าพื้นที่ไหนมีสวดมนต์ข้ามปีเยอะมันก็จะลดคนไปเขาเขาดาวเยอะนะฮะอันนี้ก็เป็นฝากให้ให้เห็นภาพนะครับว่าผมดูตัวเลขเนี่ยแต่สิบสามไม่มีนะไม่มีสวดมนต์นะก็ยังต้องระวังแต่ฝากให้ให้ทุกท่านเห็นนะฮะว่า เมื่อเมื่อฟังจากการรายงานเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นรถจักรยานยนต์เสียชีวิตแต่ท่านไม่ไม่ได้รายงานว่าสวมหมวกกันน็อกหรือไม่นะฮะเพราะผมเคยเก็บข้อมูลนะครับว่าถ้าสวมหมวกกันน็อกด้วยเนี่ย ลดการตายได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ไม่สวมหมวกหรือไม่ใช้เครื่องป้องกันนิรภัยนะอันนี้ก็ ฝากให้ให้ความสำคัญเรื่องการสวมหมวกให้บังคับใช้กฎหมายในช่วงนี้นะครับ เอาตามที่น้องๆได้ข้อตาม powerpoint นะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คงไปเร็วๆนะครับ